ครับตอนนี้เราก็มาที่ร้านกาแฟนะครับ หน้าโรงเรียนโนนสูงศรีธานีนะครับ
การรีวิว
ครับ สวัสดีครับ แม่ค้าชื่ออะไรเนาะ
ค่ะ แม่ค้าชื่อหนิงค่ะ
ชื่อหนิงค่ะ ร้านมีจำหน่ายอะไรบ้างครับที่ร้าน
ที่ร้านขายชากาแฟค่ะ
ขายชากาแฟ
ค่ะ
ขายถ้วยชามปกติเท่าไหร่ถ้วย ถ้า
ราคาเย็น 25 บาท ถ้าราคาปั่น 35 บาท แล้วก็จะมีเมนูสมูทตี้เพิ่มเข้าไปอีกนะคะ สมูทตี้นี่เริ่มต้นที่ 30 บาทถึง 50 บาทเลยนะคะ
อืมมันถ้ามาเป็นแขกเข้ามาปุ๊บส่วนใหญ่เขาจะสั่งอะไรเป็นหลัก
ถ้าเป็นเด็กน้อยวัยรุ่นจะสั่งชาเขียวค่ะ
ชาเขียวถ้าผู้ใหญ่ล่ะประมาณผู้ใหญ่
ค่ะ ถ้าผู้ใหญ่ก็จะสั่งชาเย็นค่ะ
ชาเย็นเนาะโอเค
แล้วก็ วัยรุ่นนิดๆก็จะสั่งพวกแนวสุขภาพเป็นผลไม้ปั่นค่ะ
อ๋อมีผลไม้ปั่นด้วยนะ
ใช่ค่ะ
โอเคก็ตั้งมานานยังครับ
4 ปีแล้วค่ะ
ถึง 4 ปีแล้วเหรอโอ้แป๊บเดียว
แป๊บเดียวเนาะอาจารย์เนาะ
<laughs>
<laughs> อยู่ด้วยกันมาตั้ง4 ปีแล้วอ่ะ
4 ปีแล้วครับแสดงว่าลูกค้าติดกัน เกลียวเลยนะครับค้าขาย กำไรดีงาม นะครับ มาดูรายการนะครับมาดามหนิงฟุตตี้นะครับมีสมูทตี้ผลไม้30สมูทตี้ผลไม้นมสด35สมูทตี้ผลไม้โยเกิร์ต40สตรอเบอรี่มะม่วงกีวี ครับ091826 8286015นะครับตอนนี้ก็ ผมสั่ง อะไรนะชาเขียวหวานน้อยหนึ่งปั่นนะครับประมาณกี่บาทครับ
35 บาทค่ะ
3 กี่บาทตอนนี้ก็ใส่เรียบร้อยแล้วสีสันสวยงามสีสันสวยงามนะครับ
ต้องจ่ายค่ารีวิวอาจารย์
เอาไป ให้ ลูกกินสักหน่อยลูกสั่งออเดอร์ตั้งแต่เช้านะครับ โอ้ปั่นละเอียดเลยนะครับเป็นสมูทตี้เลยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อันนี้เท่าไหร่นะปั่น40 35 บาทก็ไม่แพงเนาะแต่ถ้าไม่ปั่นเท่าไหร่25
35 บาท 25 บาทค่ะ
โอเคครับค่าไฟก็ถือว่าช่วยๆกันไปตอนนี้ช่วงเศรษฐกิจกำลังฝืดเคืองนะครับก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปนะครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ